กล่าวสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ นี่คือ SINID Channel นะคะ Channel คนเล่นเกมนอก จนเกมนอกเข้ามาในไทยแล้วเกมหนึ่งคือ Blackdesert นะคะ แต่เล่นไปเล่นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มกลับไปติดเกมนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากล่าสุดเนี่ย Lost Ark เอ็น เอ อี ยู ก็ประกาศว่าจะเลื่อนนะคะ ไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ไหนจะ New World เนี่ย ก็ยัง ไม่เปิดซีแน่นอนใช่ไหมคะ เขาบอกเขาไม่มี plan เรียบร้อยนะคะ อาจจะต้องทำงานนู่นนี่หลายอย่าง ทั้งสองเกมเนี่ย ทั้ง New World ทั้ง Lost Ark เอ็น เอ อี ยู ก็จะเป็นของ Amazon ฉะนั้นถ้าใครยังอยากเล่น Lost Ark อยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าพวกคุณไม่ควรจะรอกันต่อไปแล้วค่ะ ถ้าอยากสนุกกับ Lost Ark เนี่ยเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นไหมคะ เซิร์ฟญี่ปุ่น ping น้อยนะคะ คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยเหมาะมากเลยค่ะ ที่จะเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น เล่นเซิร์ฟรัสเซียไม่ไหวนะคะ ping เยอะ อ่า แต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ไปเล่นมาลื่นมากเลย สนุกมากเลยนะคะ ใครอยากสัมผัสประสบการณ์มันมันนะคะ กับ Lost Ark ก็เตรียมตัวค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปมุดนะคะ ด้วยโปรแกรมปาตีนค่ะ ก่อนหน้านี้ป้าแตงแนะนำมัดเอ่อ Exit Lag ไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้พอไปได้ข้อมูลมาเพิ่มค่ะว่า Exit Lag เนี่ยเคยติดบัญชีดำของ ญี่ปุ่นมาก่อนนะคะว่าเอ่อก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรมสร้างตัวได้ของเล่นจนถึงเลเวลเท่านี้เท่านี้ได้ของนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติแห่ใช้ Exit Lag มุดเข้าไปในเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วก็ไปปั๊มของกัน แล้วก็ เอาของที่ปั๊มได้อะไปส่งให้ ไอ ดี หลักหมดเลย แล้วมันทำกันเยอะมาก ทำกันผ่าน Exit Lag ด้วย ทีนี้ญี่ปุ่นเขาก็เลยแบนโปรแกรมใครที่ก็ตามนะคะ ที่มุดผ่าน Exit Lag ไปเนี่ยโดนกันไปหมดช่วงหนึ่งนะคะ แต่ปัจจุบันป้าแตงใช้อยู่ไม่โดน ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อมันมัน เดี๋ยวนี้บอทอะไรมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ มันโดนแบนไปหมดแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำว่ามันฟรีนะ ขอโทษมันไม่ฟรีค่ะ <laughs> มันไม่ฟรีค่ะ มันเสียเงินค่ะ แต่มันเสียเงินเพียงสามเดือนเก้าสิบบาทค่ะ ถูกขนาดนั้นเลยใช่ไหม ถูกจริงๆนะคะ ก็ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโปรแกรม Mudfit ค่ะ อ่า Mudfit Mudfit ก็ป้าแตงก็จะชอบเรียกว่าเป็นโปรแกรมปาตีนนะคะ ไอโปรแกรมเนี้ยมันเป็นโปรแกรม VPN นั่นแหละก็เหมือนกับพวก Exit Lag เหมือนกับ อืม Soft Ether เหมือนกับทุกอย่างที่เป็นโปรแกรมมุดนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันถูกกว่า อ่า มันเป็นการจ่าย per traffic นะคะ เป็นการจ่ายเท่าที่ใช้งาน จ่ายเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีติดตั้งกันดีกว่านะคะว่าใช้ยากไหมยังไงนะคะ ก็มาถึงนะคะ แนะนำเลยขั้นตอนที่หนึ่ง <coughs> กดโหลด โป๊ะนะคะ กด Windows โหลดโป๊ะ เรียบร้อยนะคะ โหลด install ปั๊บ อ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้อง restart คอมใหม่นะคะ แต่บางคนก็ของป้าแตงน่าจะไม่ต้องมั้ง เพราะว่าของป้าแตงมันมี network มีอะไรครบหมดแล้วนะคะ เราเคยลงมาก่อนด้วย เรากด next อ่ะ install โอเค กดปื๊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 ดรอนะคะ รอ install เสร็จปุ๊บ อ่า มาดูกันปุ๊บ เสร็จปุ๊บดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูที่ Task Manager ของเรานะคะ search คำว่า Mudfit ค่ะ มันจะมีไอคอน มันจะมีไอคอนรูปปลาตีนขึ้นอยู่นะคะ ทางที่ดีเนี่ย เราควรจะ run as admin นะคะ as เราควรจะ run by admin ให้กับโปรแกรม Mudfit นะคะ โอเค อันนี้คือโปรแกรมที่ อันนี้ป้าแตงเซตเสร็จแล้วนะคะ ทำให้มุดได้ เราจะไปดูหน้าต่างตอนแรกตอนที่เพิ่งสร้างเอ่อเพิ่งลงโปรแกรมเสร็จใหม่ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะลิงก์เข้าหน้าเบราว์เซอร์นะคะ มาปิดก่อน นี่ ประมาณนี้อันโนตตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ หน้าต่างแรกเลยจะเป็น auto auto select ประมาณนี้ ถ้ามันถาม item wizard ทางขวาเนี่ยก็ตอบ no ไปนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการล็อกอินค่ะ การสมัคร ไอ ดี แล้วล็อกอิน ก็ไม่ยากหรอกค่ะ แค่มี Gmail ก็พอ แล้วก็มีตังค์นะคะ ประมาณ สิบ เหรียญก็ได้ ทีเนี้ยเราก็ล็อกอินนะคะ โอเค remember me ก็ได้ แล้วกด sign in เข้าไป แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรามาดูข้างล่าง เนี่ยค่ะ มันจะมีตรงเนี้ยให้เราเติมเงินอยู่ ของป้าแตงก็เติมผ่านหักผ่าน PayPal นะคะ PayPal ป้าแตงก็ผูกกับบัตรเครดิต ก็หักประมาณนี้ค่ะ ป้าแตงก็เติมไปประมาณ สิบ เอ ยู ดี แคนาดานะคะ เพราะว่ามันตก มันตกถูกกว่า มัน ยี่สิบห้า บาทอะถ้าเป็นของ ยู เอส ดี มัน สามสิบห้า นะคะ เราก็แค่กด Google เช็คดูว่า เอ ยู ดี to บาทคือเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ มันคือ ยี่สิบสาม ออสเตรเลีย แต่ถ้าเราไปเป็นดอลลาร์นะคะ ก็คือ ยู เอส ดี เนาะ to บาท ก็จะเป็น สามสิบสอง บาท ป้าแตงก็เลยเลือกซื้อ เอ ยู ดี ไปนะคะ ก็ได้มา โอเค ก็ตามนี้นะคะ เพย์มาแล้วก็จะได้กราฟิกประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือป้าแตงอะเล่นไปแล้วนะ ห้า ชั่วโมงนะคะ จากเติมไป สิบ เอ ยู ดี ก็เหลือใช้ไป ศูนย์จุดห้า เอ ยู ดี นะคะ ก็ยังคงเล่นได้อีกหลายชั่วโมงเลยค่ะ นี่โดนตอนโหลด patch ไปด้วยนะ โดนตอนโหลด patch ไปด้วยครับ ก็เลยแบบโดนเยอะหน่อย จริงๆ ตอนโหลด patch ก็คือพอบาร์มันขึ้นน่ะ ให้เรากดปิดโปรแกรมมุดไปเลยนะครับ การกด connect กับไม่ connect ก็กดแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ทีนี้เรามาดูวิธีการเซตดีกว่านะคะ โปรแกรมนี้เซตง่ายเหรอ ก็ง่ายนะ โอเคค่ะ มาถึงปุ๊บนะคะ เราก็กดนี่ item เขาจะใช้คำว่า item เนี่ยเป็นเหมือนกับแอป คล้ายๆแอปน่ะ ก็คือ equip เหมือนเราสวมใส่ไอเทมอะค่ะ ตอนนี้เราอยากจะสวมใส่ VPN ตัวไหนเข้าไปในปาตีนของเราไหมอ่ะเราก็กดปุ๊บ add เข้าไป ก็กด add mudfit item นะคะ แล้วเราก็มาดู มี มี Pornhub ในนี้ไหม <laughs> ไม่มีแล้ว โอเคค่ะ เราก็ search คำว่า Lost Ark นะคะ หรือใครอยากเล่น Vindictus ก็มุดก็ได้นะคะ Vindictus ก็มีเนาะ อ่าแม้มีมีเกมเยอะเลยนะคะ Lost Ark อืมฮึพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด อ่า Lost Ark นี่เปิดกดปั๊บ เซิร์ฟไหนครับที่เล่นก็จะมีเกาหลี มีรัสเซียแล้วก็ Japan นะคะ เราก็กดเลือก Japan แล้วก็คุณต้องการสวมใส่ไอเทมนี้ใช่ไหม yes กดจึ๊กขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ยังไม่จบนะคะ วิธีต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกด Basic Mode ตรงนี้นะคะ Auto Select ตรงเนี้ย เราจะเปลี่ยนเป็น Tokyo Google โฟร์ อ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะแล้วทีนี้เรามาทดสอบกันนะคะว่าการมุดผ่านหรือเปล่า ลองป้าแตงจะลองเข้าเว็บ Lost Ark ตามปกติ อ่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เว็บ Lost Ark ไม่โหลดเลย ยังไงก็ไม่โหลด เดี๋ยวปิดเปิดใหม่ก็ได้อ่ะ Lost Ark พีมัง เจ พี ไม่โหลด ไม่โหลดเลย เอ้าทำไมอ่ะป้าไหนบอกมุดมันใช้ง่าย เอ้ยมันยังไม่เสร็จเว้ย เราลืมกดปุ่มหนึ่ง เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรากด connect ค่ะ ทีนี้ตัวข้อดีนะคะของ MudFit เนี่ย คือเราไม่ได้มุดทั้งเครื่องค่ะ เรามุดเฉพาะแค่โปรแกรมของมันเท่านั้น นี่ป้าแตงลองกดที่ Speed Test ก็ได้นะคะ ก็ดูที่ ตัวจังหวัด เห็นไหมคะ ก็เป็นของ ที บี บี นครราชสีมา มันก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับ MudFit ที่ถูกมุดเป็น VPN แล้ว ทีนี้เราลองเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ Lost Ark พีมัง ปุ๊บ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เข้าได้เลยเฉยเลยนะคะ ง่ายง่ายไหม แล้วเราก็แค่กดคลิกขวา ตรงที่โล่งๆนะคะ แล้วก็ translate เป็นภาษาอังกฤษซะ เออ เนี่ยเราก็จะรู้ อ๋อ นี่มี shop มี community อ๋อ มี new มีไกด์นะคะ ทีนี้เราก็ไปสมัครเกม Lost Ark กันได้แล้ว แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองค่ะ มันง่ายจังเลยนะคะ อู้ง่ายจนน่าตกตะลึงเลยทีเดียว ประมาณนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนการใช้ MudFit นะคะ ไม่ยากเลย อยากให้ทุกคนมาเล่นกัน มาสนุกกันนะคะ ใน Lost Ark Online ค่ะ แล้วก็กิจกรรม พิเศษนะคะ ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้เท่านั้นกันยา ยี่สิบเก้า กันยาเนี่ย กิจกรรมเด็ดๆเลยนะคะ คือกิจกรรม jump level ค่ะ ปกติเราเล่น Lost Ark เนี่ย ถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แต่แรกเนี่ย เราต้องเล่นตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ศูนย์นะคะ ก็คือได้ของมาไปลง Chaos Dungeon ไปลงนู่นนี่นั่น แล้วก็เก็บของมาตีบวกตีบวกโอ้ยกว่าจะบวก สิบห้า กว่าจะเกียร์เยอะ ใช้เวลานานมากค่ะ ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษค่ะ เนื่องจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ อัปเดต Scouter ขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยจะสามารถ jump level ฟรีได้หนึ่งตัวแค่ แล้วก็มีของแจก แจกให้ อ่า แจกให้ตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตีบวกยังไงก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ตอนนี้ป้าแตงเล่นมาแบบสัปดาห์เดียวค่ะป้าแตงเกียร์ไป สี่ร้อย กว่าแล้วนะคะ เออ แล้วเหลือเล่นอีก สองสาม วันก็ เก้าร้อย แล้วค่ะ พอเราเล่นถึง เก้าร้อย สำเร็จแล้วเนี่ย เก้าร้อยสิบห้า มั้ง เขาจะมีกิจกรรมให้เรา jump level อีกตัวหนึ่งฟรี ปกติเสีย ห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้คือจัมให้ฟรีแถมให้ของ เก้าหนึ่งห้า มาด้วย ว้าว ว้าว ว้าวไปเลยนะฮะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ มันเจ๋งมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าแล้ว patch เอ่อ ถ้าอยากได้กิจกรรมแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือยังไง ก็คือจะต้องรอช่วง Sorceress เข้าหรือว่า Reaper เข้านะคะ ก็ patch ยังไม่มา รอกันไปก่อน แล้วในเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้มีตัวละครอะไรบ้าง ก็มีทุกตัวยกเว้น Striker กับ Reaper แล้วก็ Sorceress นะคะ ที่ยังไม่มา ถ้าเราข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยนะ เราก็มือใหม่ Lost Ark เหมือนกันนะคะ ได้มาเล่นไม่กี่วันเนี่ยก็ได้เข้ากิลด์ Galaxy อ่าเป็นกิลด์ที่อยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวป้าแตงจะวางลิงก์ Discord ของกิลด์ Galaxy ไว้ให้นะคะ ใครอยากเข้าก็ไปอยู่ในห้องอ่า Discord เขาได้ เขาขอเข้ากิลด์ได้นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวจะเหงาค่ะป้าแตงเห็นคน on ใน Discord กิลด์ Galaxy เนี่ยแบบสิบคนบวกอะค่ะสิบคนยี่สิบคนบวกค่ะ แล้วแต่ละห้องนี่ raid Guardian กันแบบมันอะเกมเนี่ยต้องมีกิลด์ค่ะ มีกิลด์แล้วจะสนุก หรือไม่มีเพื่อนเล่นด้วยกันสี่คนก็ได้ค่ะ เอาไว้ลง raid สี่คนลงอะไรสี่คน แล้วก็มีพวก raid ใหญ่แปดคนอย่างเงี้ยค่ะ โคตรมันอยากให้เล่นกันดูนะคะ ไม่ต้องรอแล้ว สองพันยี่สิบสอง นานเกินนะคะ โอเค ถ้าชอบก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ เจอกัน บ๊ายบาย